ซื้อให้ต่ำและนำมาปรับปรุงขาย ถ้ามีทุนใครๆก็ทำได้จริงเหรอ ที่ต้องจั่วหัวมาแบบนี้เพราะว่าการ Flipping ตอนนี้เป็นกระแสนิยมมากๆเลยครับทำให้มีหลายๆคนสนใจที่จะเข้ามาลงทุนด้วยการ Flip เยอะมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มนักลงทุนที่มีทุนอยู่แล้ว และเห็นว่าการลงทุนแบบนี้เป็นช่องทางหนึ่งที่จะสร้างรายได้ได้ไวครับ แต่ความเข้าใจผิดที่ว่าแค่หาทรัพย์ราคาถูกๆมาแต่งให้สวยก็ขายได้แล้วเนี่ย มันอาจจะไม่เป็นจริงเสมอไปนะครับ เพราะปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอก็คือ หลายๆคนนำทรัพย์มาแต่งให้สวยแล้วไม่เป็นไปตามที่คิดครับ บางคนยังไม่รู้เลยครับว่าไอ้คำว่าถูกที่ซื้อมาเนี่ยมันควรที่จะซื้อมาเท่าไหร่ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักการประเมินค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการ Flip ครับ หัวข้อหลักๆหกข้อที่จะช่วยให้คุณทำ Flip ได้อย่างปลอดภัยและไม่ติดมือครับ ค่าใช้จ่ายอย่างแรกเลยที่เป็นหัวใจสำคัญของการ Flip นั่นก็คือค่าใช้จ่ายในการ renovate ครับ ส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึงงาน renovate นะครับ เราจะเลี่ยงค่าใช้จ่ายที่จะต้องไปลงทุนเกี่ยวกับการปรับปรุงโครงสร้างของทรัพย์สินที่เราจะ renovate นะครับ งาน renovate ที่คุ้มค่าที่สุดก็คือลงทุนแต่น้อยแต่ได้ผลลัพธ์ที่เป็นมูลค่าที่มาก ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นงานปะแป้งทาปาก อย่างเช่นงานทาสี งานทำไฟ งานตกแต่ง หรืองานปรับปรุงพื้นผิวเบื้องต้นเท่านั้นเองครับ ถ้าเราสโคปงานได้คร่าวๆอย่างนี้แล้วเนี่ย การประเมินค่าใช้จ่ายก็ไม่ยากหรอกครับ เวลาเราดูกระเบื้อง การประเมินค่าใช้จ่ายกระเบื้องก็ตีเป็นตารางเมตรใช่ไหมครับ ค่าแรงปูกระเบื้องเราก็สามารถจะสอบถามช่างปูกระเบื้องได้ คิดค่าแรงเป็นตารางเมตรเหมือนกัน จะเป็นค่าแรงรวมปูน หรือจะเป็นค่าแรงรวมขนของเก่าทิ้งด้วย ก็ตีเป็นตารางเมตรเหมือนกัน งานทาสีเป็นตีเหมาหรือตีเป็นตารางเมตรเหมือนกันเห็นไหมครับ จำนวนสีที่ใช้คิดเป็นกระป๋อง หรืออาจจะเป็นตีเหมารวมเข้ากับตารางเมตร งานฉาบผนังก็เป็นตารางเมตร เห็นไหมครับว่า งานโดยส่วนใหญ่ตีเป็นพื้นที่ตารางเมตร ซึ่งสามารถหาข้อมูลมาก่อน และใช้เป็นเกณฑ์อ้างอิงในการประเมินค่ารีโนเวทได้แล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นค่าเฟอร์นิเจอร์ และก็อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งราคาเหล่านี้ไม่ค่อยที่จะแตกต่างกันสักเท่าไหร่แล้วครับ เห็นไหมครับว่ารายการประเมินการรีโนเวทนั้นไม่ได้ซับซ้อนเลย ถ้าสามารถทำไปได้แล้วครั้งหนึ่งเนี่ย ครั้งที่สองและสามก็ไม่ยากแล้วล่ะครับ เพราะเรามีเกณฑ์ที่ใช้ในการอ้างอิง ค่าใช้จ่ายที่สองที่เป็นหัวใจสำคัญคือค่าโอนกรรมสิทธิ์ขาเข้าครับ เป็นค่าใช้จ่ายก้อนแรกที่เราจำเป็นจะต้องคำนวณ ซึ่งถ้าเป็นการฟลิปเนี่ยโดย มาตรฐานแล้วค่าโอนกรรมสิทธิ์นี้คาดหวังว่าจะเป็นค่าโอนที่ใช้ในการโอนกรรมสิทธิ์จากเจ้าของคนแรกไปหาผู้ซื้อตัวจริงเลย โดยปกติการคำนวณค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยควรจะประเมินเผื่อไว้ก่อนเลยว่า ค่าโอนกรรมสิทธิ์ตอนเราขายเนี่ยเราจ่ายเองทั้งหมดนะครับ สิ่งที่สำคัญในกระบวนการนี้คือเราจำเป็นจะต้องคำนวณค่าโอนให้เป็นครับ ค่าใช้จ่ายที่สามก็คือค่าโอนกรรมสิทธิ์เหมือนกันครับ แต่เป็นค่าโอนกรรมสิทธิ์ขาออก เป็นการคำนวณค่าใช้จ่ายสำรองในกรณีที่การฟลิปไม่เป็นไปตามที่คิดครับ ก็คือจำเป็นจะต้องมีการซื้อทรัพย์ชิ้นนี้เข้ามาก่อนแล้วค่อยโอนออก เอาจริงๆแล้วการฟลิปทุกครั้งเราก็วางแผนที่อยากจะให้เป็นการฟลิปค่าไปหาผู้ซื้อ แต่ว่าถ้าไม่ประเมินค่าใช้จ่ายตรงนี้ไว้เลย มันจะทำให้กรณีที่การฟลิปนั้นไม่เป็นไปตามแผน จะทำให้ผู้ลงทุนที่วางแผนว่าจะกำไรกลับกลายเป็นขาดทุนได้เลยครับ สิ่งที่เป็นประเด็นหลักสำหรับการคำนวณค่าโอนกรรมสิทธิ์ขาออก นั่นก็คือค่าภาษีธุรกิจเฉพาะครับ จากการลงทุนที่เป็นกำไรพลิกกลายเป็นขาดทุนได้เลยนะครับ ถ้าคำนวณพลาด ค่าใช้จ่ายที่สี่ครับ คือค่าใช้จ่ายในช่วงของการถือครองครับ ทรัพย์สินบางอย่างนะครับ ช่วงของการถือครองจำเป็นจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่าย อย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟ รวมถึงค่าส่วนกลาง ถ้าทรัพย์สินนั้นเป็นคอนโดครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือสำหรับผู้ลงทุนฟลิป ถ้าเกิดระดมเงินมาจากแหล่งอื่นนะครับ ช่วงเวลาของการถือครองจะมีสิ่งที่เรียกว่าดอกเบี้ยของเงินทุนที่ลงทุนไว้ด้วย ตรงนี้อย่าลืมนะครับ ค่าใช้จ่ายที่ห้าครับ คือค่าการตลาดและค่านายหน้าในตอนขายออกครับ สำหรับนักลงทุนฟลิปที่เป็นนายหน้านะครับ อย่างที่ผมกำลังแนะนำเพื่อนๆอยู่ คือบางทีอาจจะคิดว่าเราจะขายเอง ก็เลยไม่ได้คิดต้นทุนตรงนี้เอาไว้ตอนแรกนะครับ สำคัญเลยว่าควรที่จะประมาณการต้นทุนตรงนี้ไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าเป็นการขายเองก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับ การมีนายหน้าช่วยประโยชน์ได้หลายอย่างเลยครับ อย่างแรกก็คือว่าทำให้เราเห็นความต้องการของตลาดครับ และข้อที่สองเป็นการสร้างเครือข่ายให้กับเราด้วยครับ เพราะนายหน้าที่เราสร้างเครือข่ายไว้และทำความรู้จักไว้ วันหน้าก็จะเป็นผู้ที่นำทรัพย์สินมาแนะนำให้กับเราด้วยเช่นกัน และการมีนายหน้าช่วยขายทำให้เราขายทรัพย์ได้ไวครับ ค่าใช้จ่ายข้อสุดท้ายสำคัญมากที่สุดเลยคือกำไรที่คุณต้องการนั่นแหละครับ กำไรตรงนี้ไม่มีกฎเกณฑ์แน่นอนตายตัวว่าต้องเป็นเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ความพึงพอใจของเรา โดยมาตรฐานของคนที่อยู่ในวงการฟลิปมักจะกำหนดเป็นจำนวนเท่าของเงินสดที่ลงทุนไปครับ ถ้าเกิดว่าลงทุนเงินสดไปหนึ่งเท่าก็คาดหวังว่ากำไรจากการลงทุนเนี่ยควรจะเป็นสองเท่าของเงินที่ลงไป ซึ่งตรงเนี้ยก็ไม่จำเป็นเสมอไป ถ้าวางเงินลงทุนน้อยกำไรต่อเงินลงทุนก็จะมากครับ แต่ถ้าเกิดวางเงินลงทุนมากกำไรต่อเงินลงทุนโอกาสมันก็จะน้อยตามนั้นแหละครับ หากวันนี้คุณประเมินค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายในการลงทุนสำหรับการฟลิปได้แม่นยำครบทั้งหกข้อนี้แล้ว คุณก็จะรู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าทรัพย์ชิ้นไหนน่าลงทุน ลงทุนแล้วจะได้กำไรไหม และทำให้คุณฟลิปทรัพย์ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยครับ